ไปเฮ็ดพ่อบ่ ไปไปตู้เห็นเฮ็ดพ่อ ว้ายใช่น่ะ
หน้าหน้าอะไร
โอ้ยเฮ็ดพ่อ
น่ะ
ว้าย
ป้าว่าลุงป้าจะกินเห็ดข้อสาวข้าวต้มกินเด้อเป็นว่าว่าจะกินเห็ดปวกนะนี่เปิ้กูเอาหมดขนาดเปิ้ตนาของนี่
โอ้ยมึงเนี่ย ว้าย
มันนี่เจอ
เอานี่เลยสะเมะ
โอ้ยพี่น้อง
อุ้ยเฮ็ดพ่อพี่น้องนี่
พี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อกับแม่น้องอนนท์มื้อนี้พามาป่าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ มาหาแนวอยู่แนวกินอยู่ป่าก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาฝนตกแล้วดอกกระเจียวออกหลายกว่าเก่าว่าซั่นก็เลยพากันมาหา ซับดอกกระเจียว ดึงดอกกระเจียวก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ามืดแท้เนาะ มากันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาหอดปลาอะไรก็แตกไปไผไปดาวเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทั้งแม่ตู้ก็ได้จักหลอกแล้วแม่ตู้ จองช้ำดอก <laughs> แม่น้องอนนท์ก็มาเห็นดอกกระเจียวดอกหนึ่ง ก็ได้เปิดกล้องให้ป้าดุงเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยกำลังบ่ายค่ะมาป้ากี่นี่เนาะหาก็ได้ดอกกระเจียวสามดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องอนนท์จะกลับกล้องให้เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ดอกกระเจียวสามดอกมาดุนนี่นั่นอยากมีกี่ดินในเด้อฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ นี่ก็ดอกกระเจียว อันนั้น ดอกกำลังจูมพี่น้อง ชวบนี่ ฮะ ไปเฮ็ดพ่อบ่ ไปไปตู้เห็นเฮ็ดพ่อ ว้ายใช่น่ะ
หน้าหน้าอะไร
โอ้ยเฮ็ดพ่อ
น่ะ
ว้าย
ป้าว่าลุงป้าจะกินเห็ดข้อสาวข้าวต้มกินเด้อเป็นว่าว่าจะกินเห็ดปวกนะนี่เปิ้กูเอาหมดขนาดเปิ้ตนาของนี่
โอ้ยมึงเนี่ย ว้าย
มันนี่เจอ
เอานี่เลยสะเมะ
โอ้ยพี่น้อง
อุ้ยเฮ็ดพ่อพี่น้องนี่
พี่น้อง
มึงเนี่ยดื้อเบิ่งหดกล้องนี่ ดื้อเบิ่งหดกล้องอุ้ยเฮ็ดพ่อออกแล้วอ่ะ
แม่ ส่วนพ่อกลางก็แม่ โอ้ยจงพ่อกล่าวสิอย่างแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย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 ใช่ใช่
เห็นแต่น้ำคลิปนะโอ้ยคอยดีใจหลาย
ยังน้อยอยู่น่ะยังน้อยมันยังอ่อนอยู่โอ้
ยังอ่อนยังอ่อน
หามึงมึง
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ยเป็นจุ่มอยู่
ใช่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 
พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย
ใช่ใช่มึงนี่
นี่นี่
เห็น
ข่อยมาโดดกาวก็โตนอยู่ข่อยมาโอ้ย
ยังก็มายังก็ปะมายัง เดี๋ยวพาเอาคลิปลงวะ นี่นะพี่น้องตัวนี้
กินกินชองสามมือกันอย่าเอาลง แกครับเท่นี่
มึงนี่นะมึง
น้อง
มึงนี่กับลูกอยู่
นี่น้องนี่ นี่พอดี
มึงนี่วาย
พอดีปื้อพอดีปื้ออีเพ่งเงงมึงตายกูแท้ๆอีเพ่งเงง
เอาเอามันยังอยู่วะจ้านี่
ยังนะ เออหาเอาละครับ
เฮ้ยโอ้หลงหน่อยกันยังเอาไม่ไม่ไม่
หาละครับเด้อ
ตื่นเต้นกำลังเห็นพี่น้อง เฮ้ยกำหนึ่งอ่ะ
ข่อยมาข่อยเห็น เฮ้ยข่อยดีใจจังเลย
มันหาเป็นในบ้านได้อยู่ว้ายใช่ไหมอะนี่คอยทายนี่คอยทายนี่
นี่ดอกยังน้อย
ใช่ขึ้นดอกน้อยเออดอกนี่มันยังมันยังน้อยอยู่เนาะ
นี่นี่ดอก โอ้ยแม่อันนั้นไม่ได้เบิ่งเลย
เฮ้ย เขาคือบ่เห็นบ่ตาบ่หากิน โอ้ยพากันดีใจพี่น้อง
โอ้ยข่อยพ่อเห็ดพ่อเลยพ่อแต่ว่ามันออก ออกมันออก ถ้าฝนตกหลดเนาะเห็ดพ่อหนังได้บ่
ฝนตกเหรอ
เห็ดพ่อหนัง
เฮ็ดเพาะ
พ่อหนังเลยปื้อเห็ดพ่อหนัง
ได้เนาะ โอ้สมพรปากป้าอยากอยู่ได้ป้าว่า
หนังบ่ เอาหนังมันคือขาวซะ
สิกินเห็ดพ่อหนังว่ะ
โอ้เห็ดพ่อหนังแล้วนี่นะ
อืมเอามันคือขาวซะแม่
เห็ดพ่อขายมันก็สิลำดับ
บัดเห็นนั้นเพิ่นขายนะคือดำดำ
พ่อผ่ายมาสี ดำเห็ดพ่อนางแล้วอันนี้น่ะดำดำน่ะอันนี้มันยังอ่อนด้วย
มันยัง
โอ้มันอ่อนมันเลยบ่ลามเอ้ยเนาะ
นี่ล่ะ มันกำลังออกผล
นี่นะดูดูนี่นะ
เฮ้ยเออ
แค่วะ
โอ้มันกำลังออกมันกำลังนั่นเนาะ
เราอีกจังมาเคลียร์
โอ้ย
นี่นะนี่นะไม่ได้จะหาเพี้ย
โอ้ยเฮ็ดพ่อออกแล้วพ่อออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเอาตัวมันก่อน
ได้จังหาเคลียร์พุ่นน่ะเห็นเฮ็ดพ่อดีใจดื้อพ่อสบายดีบ่ลุงวะ
เออลืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องแกพ่อลืมว่าสบายดี ดีใจ
เพิ่นมากันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเลย
สบายดี เก็บเห็ดเพาะมานี่
เดี๋ยวข่อยก็กำลังเปิดกล้อง
มึงเนี่ย อันน่ะป้าก็กำลังชับบายโลดเฮ้ยเห็ดเพาะเลยหิวแรงเลย
กูบ่ฝ่ายนะกูไล่ทีเดียวมัดมือ
มันเห็นเป็นหมู่เนาะ หาเบิ่งคักๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันถ้าว่าเพราะว่าขี้ดินในฝนตกแล้วมันถมไว้เนาะ
โอ้ยอื่นกูมาแต่เช้าบ่อื่นนี่
นี่ อะ
นี่นะ
เซ็ตบัดนี้ป้า มาแต่เช้าพุ่นว่ามื้ออื่น
ปื้อมึงอีปื้อเพิ่นว่าว่าจะมีพ่อกูสินอนอยู่พี่เพิ่นอ่ะ
อ้าน่ะมึงแน่งัวเหยียบ
เออสินอนอยู่พี่แล้วมื้อนี้ค่ะแม่จ้ะ
อ้า นางคนก็สินอนอยู่พี่ได้ป่ะจ๊ะ มึงแน่น่ะยังอ่อนๆอยู่งัวเหยียบนะแม่
อ่อนเลย
งัวเหยียบน่ะเสียถิ่มนี่ซื่อน่ะ ว้ายนะแม่มึงแน่ป้าเพิ่นบ่เห็น
เนาะ เดี๋ยวตีหาบ่
ป้าเห็น เออเป็นเฮ็ดเพาะหนังเนาะ
เฮ็ดพ่อหนัง
หากแต่ว่าอันนั้นได้พี่น้องเฮ็ดเพาะหนังที่ว่า
เอาตัวดอกกระเจียว
อันมันกำลังนั่งอ่อนอยู่
ตัวดอกกระเจียวไว้พ่อแม่พี่น้องกิน
ถิ่มมาตรงค่ะ
ตรงที่มดตรงหลอกกระเจียว
สามดอก
โอ้ยมึงได้กายฮอดเฮ็ดมึงได้ข่อยนะ
สี่ดอก
ไปตู้เอาสามสี่ดอกอยู่
ตุยตุยแล้วนั่นติ
มันยังกัดมันเลยสี่ห้าโลกได้สองโลกนะ
ฮะ เออป้าหาเคียวโอ้ยป้ามึงได้ป้า
นะบ่
ป้า
บ่อยู่จะเฝ้าหาเด้อว่ะ
ป้ามึงนี่ ป้ามึงนี่เจ้าเห็น
บ่สิได้หาเด้อ
โอ้ยเจ้าเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมนี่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 
มาเลือกเอากันนะ
เดี๋ยวครับทีนี้สิ
นะ อ๋อ
ถึงมามาท้ายหยุดพ่อออกมายุบลงไปเลย
นี่
ว้ายมันอยู่เลิกผูวีนะเฮ้ยมึงนี่
โอ้มันกำลังออกมัน
โอ้ต้องคอดโอ้ยนะป้ามึงนี่มุกไว้นะ
ต้องคอดได้เห็นหนักท่านคอด
โอ้ยผู้เพิ่นบ่ปากเพิ่นแฮงขวดเอานะคะพี่น้องแม่
คอดนะ โอ้ ย เจชีหน่วย
เบิ่นเลยฮะ
นี่
เห็นพี่ก็ดอกงามแท้
ลงงามเพราะว่าขี้ดินมันถมไว้เลย
คุณว่าคุณเห็นชมว่า
นี่เด้
อ๋อเฮ้ย
ไปแน่
ดอกนึง
อ้ายนี่นี่นี่คอดเบิ้งคอดเบิ้งอยู่ในเงานี่ต้องมีมันยังชักคลอหมักบกบ่เนี่ย
กระบอก
อืม
น่าจะขอมีเองจักหน่อย
ว้ายมันนี่มันนี่ป้าเพิ่นคอดเอออยู่ในขี้ดินได้ไหม ไม่ไม่มันมันอยู่ในขี้ดินได้ไหมขี้ดินแบบพุๆหน่อยนึงนะ
ว่าจะดีแล้ว
เอาเอานี่ ยังบ่ได้มีไผฮู้จักได้นี่พี่น้องเอ้ย
บอกแล้ว
ดินมันบ่ขึ้นนะมัน
คุณน่ะแม่ตู้หอบฮอดหมากเงาะมากินนะ
น้องจันบ่เมื่อย
โอ้ยแหละเบิ่งเบิ่งเบิ่งหาก่อนพี่น้อง
อืม
อ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมาพ้ออันว่า
นี่นะ
อีหยังหมู่หมู่เฮ็ดเพาะเนาะ หมู่เฮ็ดเพาะกลุ่มหนึงพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้ใช่ค่ะ
น่ะป้าเพิ่นไปพ่อเหงานั่นเด้นั่นได้หลายดอกเติบ บ่ได้บ่ค่อยเอาก็สี่ดอก เออไม่ตู้
บ่เห็นนะ
ไม่ตู้นี่เด้
มันบ่คันฝนบ่ตกแล้วมันสิแตกเนาะ
เอออันนี้เราบ่เห็นมันแตก
เฮาได้สิเห็นง่าย
โอ้ยอันอันนั้นเด้
สิดินมันซึมเด้
ป้านั่นป้าป้ามีนา
เฮ้ยคือ ทอดแกงอ้อได้ได้เปื้อยนี่
อ้าเจ้าคือเอาไว้แท้
ใช่
เอ้ากูเอาน้ำนี่นะหัว
เอ้ย อ้ายได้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 ส
หมู่เดียวกับกำหนึ่งเลย
ได้กรอบนึงได้กรอบนึงพี่น้องสองคนข่อยก็โฮมกันอยู่นะฮะ
สองคนว่ะ
เออ
แม่นุ่นคนเดียว
บ่าวผู้เดียวนะ
บ่สองคน
บ่แล้วสองคน
สองคนกับสี่ตาเด้
อย่างเงี้ย
โซนี่
<laughs> ป้ามึงนี่เป็นชีจุ่มๆน้อยนึงไม่ได้ด้วยเลยป้า
ไม่มี
นั่นนั่นนั่นเอา
เออขอยหาอยู่ได้เก่ง
เอาเอาเอาตีนตีน
คักแค่เฮ้ย
เออ
เอาบ่วงนะเห็นกู
เพิ่นผู้เพิ่นเบ้าบ่กินเฮ็ดเพาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้หลายอยู่อยาก
แต่ว่า เอาข่อยข่อยเบ้าชื่อเด้มันคิดว่ามันสิบ่ออก <laughs> แล้วมันออกอีหลี
กินเฮ็ดปวกเพิ่นน่ะ
ข่อยสิกินได้พ่อแต่ว่าว่าก็
โอ้ ย
เออ
บ่ได้คิดได้ว่าพี่น้องว่าสิ
สิกินเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะหนังเด้อบอกมัน
มาพ้อเฮ็ดเพาะเนาะ
ว้าย ไปทอดหนังไปตู้เอ้ย
แม่นอันเฮ็ดเพาะหนังนะเห็นเพิ่นขายนำตลาดนะคือเป็นสี สีดำๆเนาะ
มัน
อ้าวลำได้มัน
มันใหญ่มันแก่ดิ
มันใหญ่มันแก่แซ่บได้แซ่บแซ่บได้
อันบ่แรกอะ
อืมมันหยาบเลยตรงนั้น
แบบนั้นน่ะมันมันนะบ่แรกอะเนาะ
มันสิหยาบตัวนี้มันทันได้หยาบ
เฮ้ยเฮ้ยสามดอกเลย
ฮะ
ตัว
สามดอกพุ
นี่หัว
ในถุงดอกกระเจียวแล้วป้ามันนี่เลย วะ
ตัวนี้ถิ่นบ่
หายคือปันๆเลยนะ
น่ะเตะอยู่ได้เฮ้ย
แต่อยู่ว่ามันหาเฮาบ่เห็น
เฮาบ่เห็นเด้
น่ะเฮ้ย น่ะเฮ้ย เฮ้ยน่ะน่ะได้หกดอก
ได้หกดอกพุ
เจ็ดดอกอะ
เฮ้ย
โอ้ยแปดดอกเก้าดอกโอ้ยสิบดอกอีเปื้อ
ว้าย ว้าย สิบดอกอยู่หม้องเดียวเอาอันนี้บ่เอา
สิบเอ็ดดอกนี่
เนาะ
บ่แล้วบริชนเอามือโดด
เอามือ
สิบเอ็ดสิบสองดอกนี่
กาย
ทำให้พ่อน่ะเอามือกับคักอยู่
อืม เอามันหมูมันได้น่ะมันบริหกเขาก็บ่ย่านดอก
อืม
โอ้ยพี่น้องแต่ก็
สิบสามดอกนี่
ว้ายสิบสี่ดอกนี่แม่แม่โทษแม่โทษ
อืม
เสียงยังก็จักกะเสีย
สิบสี่ ค่ะ
เป็นหยังเวลาพ่อเฮ็ดคือเปลี่ยนโทนเสียงเนาะ
แต่ละคนดิ น่ะดอกนี่ก็เฮ้ย
สิบห้าลอกป้า
สิบห้าดอกบางเดียวนี่น่ะ
ป้าสิบห้าลอกมองเดียวป้า
ตัวห้อแข็งสิควงหมดแล้ว
แต่ว่าอันบ่แล้วก็อันนี้เป็นเฮ็ดพ่อนางแต่ว่าเป็นเฮ็ดพ่อนางที่
ทำเฮ็ดพ่อผายให้คนแหละ
อัน
แม่นนะ
มันมันยังอ่อนเนาะแม่เนาะ
ยังอ่อน
มันยังอ่อนก็เลย
ทำเฮ็ดพ่อผายฮักก็สิเห็นง่ายมันเป็น
อืมว้าย
เฮาเป็น
นี่
อย่างแม่
เป็น
เฮ้ย
ว้ายช้างดอก
เบิ่งได้บ่เนี่ยอ้าย
ว้ายช้างดอกนี่นะ
ว้ายแบบนี้แบบนี้
อืม ถึกหลอกแล้วเนาะ
โอ้
โอ
ยคักคัก้คักคัก
ยค่ะค่ะค่ะ
เฮ็ดพ่อนางยังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้อง
มันมีแต่บอนเดียว มันอื่นน่ะบ่มีบ่
เดี๋ยว
ถ้าว่าถ้าว่ามันแก่นะแม่มันลำเนาะ
เอา
ว้ายตัวนี้
ใช่ใช่ว้ายอยู่ในเงานี่
หมดน้อยมันก็เป็นได้นี่
เออ
เฮ้ยนะ
มันก็เป็น
อืม
เฮ้ยอย่าปากอย่าปาก
เอาไป
เสียงรถมาได้ จะว่าเพิ่นก็หาเฮ็ดพ่อ
เออเขาจะมีเอาหลอกล่อมากินมัน
เพิ่นก็หาเฮ็ดพ่อคือกันกับเฮานี่จักบ่
เอา
น่ะเพิ่นย้ายรถได้ เพิ่นย้ายรถได้
ได้รถได้ทุ
เพิ่นย้ายรถได้เผากล้วยหาเด้ เผาคุยหาบัด โอ้ยเบิ่งก่อนอันนี้ก็แม่นบ่จักเนาะแม่ตู้ แม่ตู้ พี่อยู่พี่แม่ตู้ แม่ตู้
ดูสีลงโทงเนาะ
แม่ตู้มาเนี่ยมาเนี่ย เอ้ยยังอะ
เฮ็ด
บ่แม่นแม่กือ
เออแม่งคือยามันเนี่ยยามันเนี่ย
โอ้
โอ้โหอีเพิ่ง
แม่ตู้ แม่ตู้ ว้าย
อีเพิ่ง
โอ้ยมันยังเสียมจัก
แค่แค่
โอ้ยว้าย
เอาคือบ่
หนึ่ง
โอ้ย
สอง
ว่ามัน
เพิ่นหาป่า
สาม
มันสิเป็นอันนั้นเลยบ้ามันสิเป็นกบโลบ
ค่ะ
แปดเก้าสิบ
อยู่ได
มันนอน
เจ้าหารุ่นเนาะ
ได้สิบเอ็ดตัวเฮ้ย
ในสิบเอ็ด
บัดป้าเคลียร์ตัวนอนนอนตัวอะไรไปที่เห็นนี่
สิบเอ็ดดอก ว้ายบุญป้าคนนี้พี่น้อง ตอนแรกว่าสิมาหาดอกกระเจียวอยู่
เออว่าแสนเห็นนี่เพิ่น
นี่ไม่ตู้ ไม่ตู้ไม่ตู้มันเนี่ยอยู่นี่นะแตกๆนะเห็นบ่บ่ บ่พี่น้องเห็นบ่นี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 ่มันแตกดิ
เออเพิ่นแตก
นี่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 
เอาอยู่ขึ้นอีกคน
นี่นี่นี่ อ้าว
โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง
ตื่นเต้นนะพี่น้องเฮ้ย โอ้ยเปิดกล้องมากับยาวเลยพี่น้องเลยบ่งบ่งกือเนาะ
เปิดกล้องมากระมาเด้อพี่น้อง
เปิดกล้องมากับมัน <laughs> ตอนแรกแล้วแม่ตู้ย่างมาแล้วเพิ่นได้ดอกกระเจียวสามดอกว่าเพิ่นว่า
แม่น
ของเฮาหาก็เลยดอกกระเจียวสี่ดอก
ได้หลอกเดียว
ได้ดอกเดียวว่าเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวไปกระตุ้นตรงนี้
มันสิมักอยู่น้ำเหงาไหมแนวนี้แต่ว่ามันมันสิแตกแต่เมื่อคืนนี่นะฝนตกใส่แล้วมันก็เลยนั่นเนาะ มันก็เลยลึบอันว่าห้อยแตกมันเนาะป้าเนาะ
อืมไม่น่าบอกเรื่อง
เฮาเลยบ่เห็นมันเนี่ยเฮาต้องเคลียร์หาเคลียร์เอา
ทำผมมาตกมาเลยมาอื่นมา
มื้ออื่นมาหาอีกก็ยังออกอีกเพราะว่ามันยังหน้าดอกน้อยมึงในป้ามึงในเจ้านะ
เออเคลียร์กี่ดีแล้วบัดผมอยู่เลย
ถมไว้ให้มื้ออื่นน่ะมันใหญ่เนาะ
ผมไว้แล้วมาอื่นมาจอกเบิ่งอีกไง
มื้ออื่นนั้นได้อีกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มึงในคอยถิ่มคน <laughs> ทงดอกกระเจียวก็ถิ่มเลยใช้เพิ่นไล่อยู่วะโอ้บ่อยู่ข่อยว่าข่อยว่าแล้วอย่าเอากระยังใหญ่มา <laughs> บ่แพ้ตรงยางก็ดอกว่าอยู่เฮ้ยยังได้น้อยกว่าหมู่
ไม่ได้ยินว่าตุตุอ้วนบอกอยู่ อู้ยเอาไปชักกระตาย เอาถุงยางให้
มันจังมานติ
มันจังหวานเนาะ น่ะอ้อดอกน้อยมันน่ะป้า
อืม
ถมไว้เนาะดอกน้อยมันเนาะ
ผมผมไว้มือใหม่เข้ามาหา
เออมือใหม่เฮามาหาเอาพี่น้องเอ้ย
ไม่ชักเอาเก่ามาได้
ป้าถ้าเห็นเฮ็ดเดี๋ยวบ่ได้เบิ่งฮอดหน้ากล้องพี่น้องเอ้ยจักเป็นแนวใด
ไปทางไหนติ
จักเป็นแบบใดกล้องก็แบบยาวไปเลยจับไปซื่อๆพี่น้องลืมเบิ่ง
ให้ไปเอาเฮ็ด
เอาเฮ็ดไปอย่างเดียวลืมเบิ่งฮอดหน้ากล้องจักเป็นแนวใด เฮ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดออกแล้วมาเด้อมาเด้อเฮ็ดหางเฮ็ดเพาะเนาะจังว่ามันเอ้ามันฮ้อนเนาะ
เอ้า มันก็บุกเลย
คือสิเบิดแต่บ่บาดนี่คือบ่เห็นเนาะ
นี่ก็บอก
แต่ว่ามันมีเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มีไปทั่วทีปเลยเนาะ
ออกบัง
มันมีเป็นหมู่ ฮ่าเด้อ
เฮ้ยช่าง ตรงไปนอนทับเฮ็ดอีกแล้วนะ
<laughs> บอกว่าบอกว่าเราขี้คร้านนะเว้ยเราก็แล่นแล้วติเราก็ <laughs>
ยอมหน่อยนะ
น่ะมันก็มีบ่ได้หลายเด้เนาะมันก็มีแค่นี้ลางคนเพิ่นสิว่าเฮาเอาอันเฮ็ดพ่อบ่ลางคนเพิ่นว่ามา
มันยังชันอันนี้
มาเห็นนี่ ใช่นะ
นี่
ตีนเหยียบ <laughs>
อยากกินข้ามได้เดียว เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังนะเพิ่น
ข่อยก็ข่อยก็หาอยู่มันบ่เห็น ตีนเหยียบเฮ็ดพี่น้องโอ้ย แต่ขี้บาปเล่าอีหลี
เนี่ยคือ
โอ้ยก็บ่ได้ออกลายเลยพี่น้องมันออกอยู่แถวนี้ แถวนี้เป็นหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราไม่เคยออก
อ้า อ้ายแต่ว่าเฮาเห็นในคลิปน่ะเพิ่นเอาเฮ็ดปวกแล้วก็มีได้ เฮ็ดปวกก็มี แต่ว่าบ้านเฮามันสิออกแถวดงบ่เฮ็ดปวกเนาะ
ทางนู้นน่ะมันออกหลายแต่เก่าแถวนี้ไม่ได้เคยเอาเลย
อันเฮ็ดอันเพาะนี่บ่
อือ
ห่าน
ทางนู้นข้างนะ
เฮาก็มันบ่เคยออกมันก็ออกอยู่เด้แสดงว่าเนาะ
มันเคยออกอยู่ยันเฮาบ่จักยันหมู่เอาปีแต่เก่าเนาะ
อืม
เฮาบ่เคยเอาทางนั้น
เฮาบ่เคยเอาทางนั้นเด้เนาะ ไปหาเฮ็ดนี่ก็บ่ฮู้จักป่าบ่ฮู้จักโนนก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ตามีแต่บองเล็งใส่เฮ็ดบัดนี้
ลืมเฮ็ดดอกเดียว
อันดอกกระเจียวจักอยู่ทางใดบัดนี้ <laughs> ตอนแรกเราพากันมาว่าสิมาหาดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
เอาบอกคักอีเด้เดี๋ยวมาลูกกูตูนอยู่ในพวก
โตนี่
มันยังสักกระโตนนะนี่นะ
บ่ไหวกันนี่
ยังนี่นะ เห็นเบื่อเนาะนี่เนาะ
มันหนีไล่ช้างดอก
คักคักคักพี่น้องเอ้ยกำลัง เบิดแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยหวนหาเนาะ ใช้หมู่หนึงเฮาหลายๆบ่ได้สองคนเฮาเบิ่งอยู่ได้บ่ถ้วยหนึง
โอ้ถั่วหนึ่งแล้วก็ได้
บ่ได้ถ้วยน้อยเลย
เออไล่ได้ถั่วหน่อยเหรอวะ
อืมน่ะป้า
นี่น่ะ
บ่ได้ก็ประมาณ สามขีดสี่ขีดนะเนาะ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
จับเบิ่งของเจ้า
ฮะหมู่หนึงได้หลายเติบเลย
ว่าปื้อก็ได้บักหลายหน่อยซ้ำกับเฮา
มันก็โสคือว่าได้เราผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียว นี่ชองอ่ะ
คนชองดิ
อันนี้สองอันนี้ผู้เดียว
เออ
ดอกใหญ่งามแท้
ถ้าหลอกใหญ่แล้วเอาแต่วิทย์
โอ๊ยตื่นกัน
ว่าของเรามีแต่ดอกน้อยน่ะ
ถ้าหลอกใหญ่คอยเอาก้อน
นั่นนั่นดอกใหญ่อะ
อันนั้นเราเอาก่อนว่าเราเห็นเราก็ฮุบพึกรถฉกมือฮุบรถแล้วก็
มีแต่ดอกใหญ่ติ
ถ้าอีเงี้ยเนี่ยมันสิบ่ปากแล้วมันเอาวัดบางนี่
ละอันว้าหอบกาแฟเมื่อกี้นี้ เพิ่นเราเติมพลังเลยเลยเนาะ
โอ้ยขอนั่งอีกดอกนึง
ใช่นะ มันต้องอยู่แถวนี้
ดอกไปเรื่อย
อืม
มันต้องอยู่ระหว่างนี้เนาะ
มันออกไปยังมันยังเดือดเนาะคำเนาะ
งั้นน่ะออกเบิดเนาะ ว้ายแม่ว้ายแม่
โอ้ยอีน้องจะแห้งโพด
ว้ายไปซับมัน
ซับหลบยังไง
ว้ายป้า
นี่นี่สีแตกๆ
ฮานานา
อ่าในปื้อกันนะแม่นโอ้
โอ้ย
นี่สีแตกๆที่นี่
ยสวย
โอ้มาแล้วก็ขี้ดินสีผุๆนะแม่นโดดเนาะ แม่นบ่ป้า เจ้าได้จะง่วยสานี่นะ
ได้ดอกหนึงสองดอกสามดอก
พี่หลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่อยได้ดอกไง
ใช่
กดเมื่อเพื่อนปั่นห้าเลิกหลอกไงเด้อ
ว้ายงามงามงาม เฮ็ดพ่อนางแม่นบ่เฮ็ดพ่อนางมึงในเพิ่นน่ะมานดอกน้อยอ๋อถ้าเป็นดอกไงได้ฮอด
ดอกหน่อยเลย
กำหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ลูกแล้วกันยังน้อยใช่ไหมว่าคนน้อย
เฮ็ดพ่อออกได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วหมู่เดียวกันบ่เฮ้อแม่
หมู่เดียวกันนี่แหล้วมัน
หมู่เดียวกันเนาะ
มันออกไปเรื่อยๆเฮ้ย มันบ่แม่นบ่ บ่แม่น
แม่นพี่น้อง
อืม อืม
คักเฮ้ย
หน่าดอกหน่อยในกระล่างเลย
ขณะของป้ามันพ่อดอกน้อย
อีกสองมือสามมือเนาะ
อีกมื้ออื่นนี่ได้มันบ่ได้ฮอดช่วงค่ำมื้อได้ป้าเอ้ยเฮ็ดนะ มื้ออื่นนี่แม่นมันออกแล้วได้อันนี้นะ
น่ะมันกำลังเป็นช้ำนี่
เออพังไปก่อนบ่
เนาะเอ้ยมันไงกันเนาะ
มันยังน้อยว่ายังกินบ่ได้นะ
พูดพูดอยู่แต่เช้าแล้วนะ
ว้ายว้ายพี่น้องพ่ออีกแล้วแต่ว่าพ่อพ่อป้านี่พ่อมูนี่อยากดอกน้อยเด้อบัดนี้เด้อ
มันจะนั่งอยู่
มื้ออื่นเนาะป้าเนาะ มื้ออื่น
มืออื่น
น่าดอกเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
มืออื่นมืออื่น
มื้ออื่นนี่อ๋อมื้ออื่นนี่คอยเอาคลิปลงไปนี่มื้ออื่นนี่แตกโคบอื่น ว้ายพี่น้องไอ้พ่อนะ นี่เจออีกแล้วว้าย นี่ซ่อนกันอยู่นี่เฮ้ย
จังว่าจะพาไอ้ทงเจ้าเนาะมันจะเป็นหยัง
สะ หืม
ก่อนไปหาลูก
นี่มึงเนี่ยนะสามดอก บ่ใส่น้ำกันเนอะเฮาย่านอันนั้นมันแตก
ย่านอันน้ำสุดๆที่
แม่นย่านน้ำมัน ถึกแล้วมันแตกฮะน่ะดอกน้อยหั่นก็มีจำดอกสัมปูมือน่ะเอาด้วยเนาะ
เอาโลดทำทำสิ่งมือ
สัมปูมือน่ะเอาเลยชำบ่น้อยกูหั่นน่ะมันถมไว้เนาะ
ทำเด็กแก้วมันจะเอาไล่แล้ว
มันมันต้องเอาเอาอหย่างก็บ่วงเนาะ
เอาบ่วงนั่นเห็นกับเอาบ่วง
ถ้าว่าสิเอาสิเอาอันเสียมมันยันมัน ยันมันแตกเนาะ
ถ้าเจ้าละเอาบ่วงค่อยค่อยเด้
มันต้องเอาอย่างเอาบ่วงมาคอยคอดเอาได้ป่ะ
เอาบ่วงมาตาจะ
ฮ้ พี่น้องแหกมานแหกมานปีนี้พี่น้อง โอ้ยหลาย
นี่ค่ะ
เฮ้ย
ผมพาเดียวไม่ได้พูด
วันนั้นคือบ่ได้บ่คือบ่เป็นห่วง
นี่พออีกแล้วพออีกแล้วแต่ว่าสิได้อยู่ดอกน้อยอ่ะ ดอกน้อยอ่ะ
แล้วเมื่อนอนเว้นค่ะ
เอาถมไปก่อนถมไปก่อนสามสี่ดอกเลยมึงในดอกน้อยอุ้ยสิได้อ่ะ ดอกน้อย อ๋ออยู่นี่บีมันอยู่อยู่แมนบ่ แมนนี่ดิ
แม่น
ว้ายแมนนี่ดิ
น้ำมันได้ด้วยนะ
เฮ้ยได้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 
น่าคือประมาณเนาะ
คือประมาณ
น่าจะไปอยู่ให้
ว้ายอยู่พี่พี่พี่น่ะพี่น้องบีก็อยู่อยู่พี่น่ะอ้ายพี่น่ะบีก็อยู่อยู่
อุ้ยดอกใหญ่ปึ๊บ
มือเฮือนพูดปั่นฮะเลย
ว้ายแม่นี่ดิ
ไปตลาดก็ได้กินแล้วเธอ
เฮ้ย เป็นยังเวลาเห็นเนี่ยแบบ มันแบบ มันอยากออกมาอีกมันด้วยเลยพี่น้องกันเสียงแบบว่ามันเอ้ยมันตื่นเต้นนะ
ตกตื่นเต้นน้ำผู้ใดเด้อ
มึงได้เหยียบพ่อหลอกกันเจียว เหยียบพ่อหลอกกันเจียวแล้วมันได้เห็นด้วย
เอาโลดชำนี่ล่างก็พอดี
เอาเลยสำนี้เนาะพอดีล่างแบบเด้อเนาะ
แม่ ล่างก็
ล่างก็สบายเลยพี่น้องเห็นพอหนังอะเนาะมันบ่มีมันบ่มีใยเนาะ
โอ้บ่ได้ยาก อืม
นะอันนี้ทางนี้เขาท่านได้เอาเสียมเคลียร์ได้ไหมเอ่ยทางนี้ทาง
เคยห้อยเคยจะมักชัดหรอกเดียวมันสองมือเนาะบัวนี่เลยค่ะ
มีมีคนเอาแล้วมีคนมาหาอะไรนี่แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกวานนี่เนาะ
อืมคนได้เห็น
ต้องเห็น
ตา
คนของทำไมตรง
โอ้แต่แสดงว่าหมู่ใหญ่เติบเลยพี่น้องซุมเอาอ่ะซุมเฮาเอาพากันเอากินนี่อยู่หันเนาะ
แม่นเบิดเรานี่นะหามาโลด
ฮ่านี่แม่นไว้เลยเลยป่าเลยพี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ฮ่า แต่ว่าอากาศก็พอได้อยู่เนาะป้าเนาะแม่มันได้ดอกกระเจียวสำนี้ได้ได้เนาะป้า สำนี้ก็โอเคเลยเนาะกินได้อยู่สำนี้ก็ ดื่มคนดอกกระเจียว <laughs> ป้ามันได้งามได้นี่ดอกกระเจียวอ่ะ
หาสายส่งสายตาไปหากันนะ
<laughs> เห็นว่าเห็นว่า <laughs> ฝนตกแล้วแนวกินออกพี่น้องแนวกินโป่งเนาะ
อืม
ดอกกระเจียวได้สองดอกพี่น้องเอ้ย
จะได้กินเจ อยากจมใส่มือเลย ว่ากูไม่ปั่นแม่คือกูว่ากูพัน
พา เต เลาะกะเริ่มบ่เห็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่เก็บไปเก็บ
อยากเบิดได้บ่เนาะ
คือว่ากูพัน
<laughs>
เก็บไปเก็บมาแม่
เปิดกล้องมาก็ยาวเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาแล้ว
ยาวเลยบ่ได้พักเลยเนาะมาพ่อเฮ็ดหมู่นึง แต่ว่าก็ห้วยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มสบายซับหยังไปแล้วบัดนี้แม่ตู้ก็ได้
เห็นบายงามเนี่ย เอาได้เก่งค่ะ
<laughs> เมื่อแกงใส่เฮ็ดบ่เฮ็ดเอาพอแกงเลยติ
พออ่อนได้เห็นอ่ะ
พออ้อได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเพาะเราเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาเฮ็ดเพาะนำกันเด้อเนาะ ฮ่าป่าป่า <coughs> มีนาเราแห่งปวดได้นี่
เฮ้ย
เราเห็นคลิปเมื่อนั้นเราว่าโอ้ยอยากไปหาดอกกระเจียวเราว่า
เห็นอนนท์มาหาที่
เออคอยแล้วว่าโอ้ยมันไกลได้ว่ะ มันฮ้อนว่ะนี่บ่จักว่าเฮ็ดออกคำจักว่าเฮ็ดออกก็ส่วนเราอยู่
ท่านพ่อเฮ็ด
เฮ้ยใช่ล่ะ
ว่าโตนอยู่บนเฮือนมันน่ะ
โอ้นั่นนี่น่ะได้ได้หมู่บักใหญ่นึงหักหมู่บ่นั่นเนาะบ่ใหญ่เนาะ
หลอกน้อยพ่อไม่ใช่หลอกน้อยบ่พ่อหลอกไง
คือบ่มันคือบ่นั่นเนาะ มันกำลังอันอันนี้อาจจะเป็นหมู่ที่โชว์
ไม่ลดเลย
รถก็มาให้มานะ
ว่านะพี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วเนาะไผก็เริ่มออกไปหากินแล้วบัดนี้เนาะ
มีแต่หลอกน้อยเลยเนี่ย
ดอกน้อยเนาะของเจ้าพ่อเนาะ เด้หวายตัวนี้ก็อ้องามแท้
หลอกมันไง
หวายนี่ยอดใหญ่แท้พี่น้อง ซับให้ไม่ตู้กัน
ฝนตกอันนามันหล่อนเด้เบิ่งเด้อตัวพวกตาลักฝนตกมันหลอดตัวมาเดี๋ยวเจอโอ้ยสัก
บายพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยพูนะ
หากหลอกหน่อยได้แต่เฮ็ด
ช่องผมจนเป็น <laughs> ช่องข่อยช่องผมข่อยจนเป็นไปตัวทีบเลย
หากหลอก หาป่าสิแง่งามอู้
โอ้ยใช่ปะไรวะ
แม่นสิแน่แง่งามน่ะ
มาหามาป่าเดี๋ยวบ่แม่นแนวแย่งามเลยเนาะ
เจอ นะเขาคือเบิ่งอยู่ที่ไหนวะ
ดอกน้อยนะเฮ้ยมันทันได้เตะ
มีแต่หลอกน้อยเลยหลอกบ่ใหญ่เลย
พูดนะพี่น้องเอ้ย ว้ายอันนี้นี่ ตุยขึ้นมา
เฮ้ย
เริ่มเมื่อยแล้วบัด
อีกจักสองสามมื้อ
เมื่อยแล้วบ่
เริ่มเมื่อย
เริ่มสิบ่ทันเลยแล้วบัด
เริ่มแล้วติ
ไขมันเพิ่นละลายเด้นี่นี่นี่เบิ่งแน่เห็นน่ะเห็นน่ะ
มันเหยียบหมดเฮ็ด
นี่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 เบิ่งแน่
ว่าเหยียบหมด
มันมันจนจ้ำปีให้เลย อีปีจนจ้ำเฮ็ด
โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกพี่น้องก็เหยียบหมดเฮ็ดเลยโหดว่า
บอกให้ซ้อมดอกมาดอกน้อยนะติเออหลอกมางามนะ
โอ้ ย มวนมวนมวนพี่น้องเอ้ยมาหารุ่น
นี่นะ
มาเข้าป่ารุ่นนี้บ่เสียเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าป่ารุ่นนี้เนาะ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อย่างนี้
มันถมไว้ถมไว้มันก็สิใหญ่อยู่แล้วว่าเนาะ
น่ะ
อ่าแถวตีนถ้าเหยียบนี่ก็มีแหละ
อืม มีบ่โอ้ยน่ะแม่ น่ะเฮาคิดว่าหมากกระบกน่ะ
เออนั่นน่ะ
แม่นเฮ็ดเนาะแต่ว่าเพิ่นถูกผลเพิ่นก็ได้แดง
น่ะใหญ่เฮ็ด ถือคนนะเพิ่นน่ะจี้น่ะ
น้องเอ้ย
ขนาดเฮ็ดได้นี่
เฮ้ย
นี่บ่แม่นบ่นั่นมัน
โอ้แม่นอยู่น่ะแต่ว่าดอกน้อยนะแม่ตุ น่ะแม่ตุมาเคลียร์เบิ่งอยู่ค่ะ
นี่น่ะเอาดูได้จะมี
ที่ว่ามีอยู่จักอันกบโลบนั่น
มีแน่
อุ้ยน่ะนี่น่ะแม่ตุ โอ้ยหักเสียดายดอกน้อยพี่น้อง
น่ะนั่นท่านนั่นใหญ่
อ๋อ
น้อยก็เอาได้เว้ยยันหมูเอาก่อนเว้ย
เอ้า แต่ว่าดอกซำนี้ก้อยเนาะ
อือ เห็นน่ะเออ
ถมไว้ก่อนตัวนะถมไว้ก่อน
บ่มีใครขาย เห็นจะหรอก
อืมหมู่ใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าห่างๆกันเนาะบ่ได้นาทีปานใดเนาะ ห่างๆกันพี่น้องเอ้ย
ที่เฮ็ดปวกเอา
มันกำลังออกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดน่ะ
กำลังเยือน
บ่ได้เยือนนะออกนี่
<laughs> เลยเห็นก่อน
มันกำลังออกมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่ ว้าตะ
มีมีอ่างุมงุมก้อนนั้นน่ะใหญ่เนาะพุ่นเนาะ
โยอันว่าหมู่เฮาเอาอันตัวก้อนน่ะเนาะใหญ่เนาะ
แม่น มันอันนั้นมันเกิดก่อนได้สิ
อืม
อืมวายก็เห็นบ่
เหือแตกเหือแตนพี่น้องอ๋อหวายก็งามเนาะ เฮาให้เจ้าหรือบ่กิน
ให้เด้อปาดเอา
ให้แล้วเนาะ ลืมพี่น้องเอ้ย ว้าเด้อเอาวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อหมู่ใหม่สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่
เออในเถื่อก็โตนอีกบัดนี้โดดเออ
อ่า อ่าหมู่นี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะน่ะแนมไปทางใดก็คือสมอยสมีแล้วบัดเนาะ เฮาก็สิหาแบบนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแหกมานอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
มาได้นี่เราเพื่อนถึกมือได้นี่
ลงเฮือนถึกมือแม่ตู้ <laughs> ลงเฮือนถึกยาม
เพื่อนถึกย่ามนะ
มาแต่เที่ยงถึกมือเพิ่นว่า มาฮอดก็ได้โดดเนาะ
แม่
<coughs>
เอาจน
อ้าวพ่อๆกันไม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ลาป้าลุงไปแล้วเนาะ อ้าถ้าพากันเช้าเมื่อยก่อนบัดนี้จัง
บ๊ายบาย
สิเลาะไม้บัดนี้พี่น้องเอ้ยพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพ่อเฮ็ดปวกหรือว่าพ่อเฮ็ดอีกจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อสบายดีเด้อแม่ตู้เด้
บ๊ายบายสบายด
อ โดียลาคลิปก็ถือมีดน้ำเนาะ โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
เอาเรากำลังปาด มีว่าปื้มไปปุ๊
เนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย มาหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ